เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่า ลมหายใจคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคำถามของครูก็คือ การหายใจเข้ากับหายใจออกอันไหนสำคัญกว่ากันคะ คำตอบก็คือลมหายใจออกมีความสำคัญที่สุดค่ะ หายใจเข้าร่างกายคนเราจะมีความตื่นตัว หายใจออกร่างกายคนเราจะมีความผ่อนคลาย ถ้าเลือกได้ เราอยากตื่นตัวหรือผ่อนคลายค่ะ การทำงานท่ามกลางความผ่อนคลายงานก็จะประสบความสำเร็จ การคิดท่ามกลางความผ่อนคลาย การคิดก็จะรอบคอบ การฝึกโยคะท่ามกลางความผ่อนคลาย โยคะทั้งนั้นก็จะมีความสมดุล ดังนั้นลมหายใจออกจึงมีความสำคัญกับความผ่อนคลายของเรานะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เหนือกว่านั้นก็คือ เมื่อไหร่ที่เราหายใจออก ความจุปอดของเราก็จะมีมากขึ้น เราหายใจเข้ารอบใหม่เพื่อเติมออกซิเจนเข้าไป เราก็จะได้ปริมาณออกซิเจนที่มากขึ้น การสันดาปของเสียการเปลี่ยนถ่ายระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะดีขึ้น ต่อไปนี้เวลาหายใจนะคะ อัตราส่วนจะต้องเป็น1 ต่อ 2 หายใจเข้า1เท่า หายใจออกต้องเป็น2เท่านะคะ ดูแลลมหายใจออกของเราให้ดี ยาวและลึก เดี๋ยวลมหายใจเข้า เขาก็จะดูแลตัวเขาเองนะคะ แล้วพบกับครูเอกที่บางกอกโยคะค่ะ